ได้ยิน
ฮัลโหล สวัสดีครับสำหรับ minecraft อีกรอบหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวภาคนี้ผมจะมาเล่นคนเดียวก่อนนะฮะ เพราะว่า อีกคนนึงก็จะมาเล่นด้วยแหละฮะ แต่ว่ายังไม่ว่างครับ ก็เลยต้องมาเล่นก่อน ฮะ ก็เลยต้องมาเล่นก่อนนะฮะ ก็มาถ่ายแป๊บเดียวนะ เพราะว่าอยู่บนรถมัน เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะฮะ เดี๋ยว เกิดปุ๊บเจอแกะปั๊บเลยนะฮะ เหนื่อยว่ะ โอเคนะฮะ ก็ได้แกะมาแล้ว
โอ้ยน่าจะไปแวะซื้อลูกชิ้นร้านตาภูมิก่อนเนาะไอติมอ่ะ
โอเคนะ ผมอยากได้ไม้โอ๊กเนี้ยมาตลอดแล้วฮะ ก็ เป็นอะไรที่ แย่มาก ตกน้ำ วิธีขึ้นการตกน้ำก็ยากนะฮะ ยากสำหรับผมอ่ะ ก็จะขึ้นยังไงวะ มีทางขึ้นแล้ว ถ้าใครไม่โชคดีแบบนี้ผมว่าตายดีกว่าฮะ แล้วค่อยมาเก็บของ เก็บของมันก็เหมือนเดิม ก็ตอนแรกก็ยังเพิ่งทำอะไรมาก ก็ตัดไม้ไปก่อนนะ ยิ่งเปิดโหมดซะด้วยนะฮะ
แม่ต้องด่าแน่ๆ
ปิดโหมดก่อน โอเค ตัดไม้แป๊บ โอเค เอาแหลก ก็สัญญาแล้วครับว่าจะเล่นหลายคนอยู่แต่ว่า แบตน่าจะไม่พอก็เลยมาเล่นนิดเดียวนะฮะ
เป็นเหลือเท่าไหร่ตอนเนี้ย
เหลือ10กว่า แป๊บเดียว
มันได้ยินเสียงเขาไหม
ได้ยินตัว ก็อีกคนที่คนกำลังพูดนะ ก็จะเล่นด้วยกันอยู่แต่ว่ามันยังไม่มีเวลาครับ ก็อย่าลืมไปกด subscribe ด้วยนะ ตอนแรกโคตรโชคดีเลยเจอขนแกะทั้ง2อันนี่แท้มันต้องเจอ5อันนะฮะ เอ้ย3อัน ที่แท้ก็ไม่เจอเลยนะ แต่ว่าอันนี้เจอนะฮะ เป็นอะไรที่แย่มากเหมือนเดิม ใกล้ค่ำยัง เวลาเปิดโหมดงงใช่ไหมครับว่าทำไมไม่หิว ก็ปิดโหมด คิ ผมอยากได้แดน NPC มากเลยฮะ จังหวะเนี้ย อยากได้แบบมาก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 นะฮะ ก็อยากได้แบบมากมากเลยนะฮะ มีเห็ดด้วย ไม่เอานะ ผมมีคนไม่ชอบเห็ดนะฮะ เห็ดมันก็ทำลายสุขภาพของเรานะฮะ เราควรจะอันนั้นไว้นะฮะ ก็อาจจะมีเสียงเพลงนะฮะ ก็เป็นอะไรที่แย่มากนะฮะ เป็นอะไรที่งงมาก
ได้มีแต่ฉัน
สำหรับผม ลองดิ ผมเล่นในรูป pickaxe นั่นเลยครับพอเล่นแล้วแบบดินค้าเป็น diamond ได้เว้ย งงแต่ว่ามันมาเล่นธรรมดา เราจะเป็นไหมลองกดไปดูก่อน ถ้าไม่เป็นนะมันต้องผมว่าต้องมีรูป pickaxe เท่านั้นนะเดี๋ยวผมเอามาดูที่หลังนะฮะก็ช่วงนี้ก็
โอ้ดูรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นมันลืมตีไฟเลี้ยวกลับอะ
โอเคนะแล้วก็ craft โต๊ะ craft นะฮะ โอเคเริ่มเนี่ยเราต้องยังไม่สร้างบ้านแล้วกัน เป็น diamond ไม่ได้จริงด้วยฮะเพราะว่ามันต้องเป็นในรูป pickaxe เท่านั้นนะฮะ เป็นอะไรที่แบบมันกวนตีนสุดๆเลย
รับชาย
โอเคเนาะ ลืมอะไรวะ โอ้คาบอะไรมาต้องสองอัน คาบผิดอีกต่างหาก อันในโทรศัพท์ก็อัพไม่เกิน15นาทีนะฮะผมก็อัพทีละ10 11 12 13นาทีไปนะฮะเพราะว่า เซิร์ฟนี้อาจจะไม่เล่นตลอดนะฮะเพราะว่าอีกคนนึงเขาไม่อยากเล่นเซิร์ฟชีวิตนะฮะ
ใช่ค่ะฉันเกลียดเซิร์ฟชีวิต
ใช่ฮะ เขาบอกว่าเป็นอะไรที่แย่มากนะฮะ
เออใช่ฉันไม่ชอบเซิร์ฟชีวิตเลยค่ะ
ผมก็งงเขาครับ ปกติคนชอบเยอะนะฮะ
ไม่ค่ะฉันชอบเซิร์ฟที่มีทุกอย่างแล้วเตรียมตัวสร้างบ้านได้เลย
แล้วค่อยบอกแล้วทีหลังอ่ะชอบโกงใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะฉันชอบโกง แล้วก็เตรียมของทัพเรียบร้อยแล้วเราถึงจะออกรบนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะมาถ่ายที่หลังนะเพราะวันนี้รู้สึกว่าแบตมันจะน้อยมากนะฮะแล้วพ่อแม่ก็ให้อ่านหนังสือนะฮะ เป็นอะไรที่ ประมาณมาก แล้วเขาก็ไม่ค่อยเล่นด้วยนะฮะ เขาเล่นในเฟซนะฮะ เวลาตัดไม้ตอนแรกนะก็น่าเบื่ออย่างนี้แหละ ผมก็ไม่ชอบตัดไม้อะ พอแบบเป็นเมืองแบบยังไงมันก็สนุกนะเหมือนพี่เต๋พี่ออยนะฮะนั่นแหละ แล้วก็พี่อะไรไม่รู้ขึ้นต้นด้วยตัว VV อะไรนะครับนั่นแหละโคตรเก่งเลยฮะ
อ๋อก็ถือ
ผมว่า
เว้ยกวนตีนค่ะแต่ว่า
จะลอกเลียนแบบอยู่แต่ว่าก็ ขออภัยนะฮะ อุ้ยเจอเหล็ก ทำไงดีขุดแบบ โอ้โหเจอเหล็กตั้งแต่โอ้โชคดีมากฮะ
เว้ยมอไซค์คันนี้ขี่วนรัวเว้ย
ผมขอ NPC นะฮะโอ้ โหเหล็กโคตรเยอะเลยฮะโชคดีมากเลยอ่ะไม่เคยเห็นคนโชคดีขนาดนี้ใช่ไหมล่ะครับ นะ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  นะ โอเคเนาะ แล้วก็ขุดเหล็กไปก่อนแล้วกันเนาะ ห้างนี้
ทำไมมอไซค์ต้องชอบขี่รถกวนตีนวะภูมิ
ไม่รู้สิฮะ ก็ภาคนี้นะก็ผมก็ขอมา
อ้วนก็อ้วนไม่มาก
ผมบอกแต่ตอนแรกแล้วบอกว่าจะเล่น Minecraft ก็เล่นแล้ว
โอ๊ยทำไมรถคันนี้มันต้องเปิดไฟสูง
นะเล่นกับพี่กินเจนะฮะ
พี่กินเจนี่ใคร
ก็ที่ทำอันนั้นให้อะไร
แหม ทำได้กี่บทครับ แม่ด่านะคะบทเดียวอ่ะ บทเดียวนี่กี่ข้อ
20 กว่า
โอ๊ยตายแน่ๆ
แต่เขาก็ไม่ได้เล่นเกมตลอดเวลาเลยล่ะ
โอ๊ยตัวเองทำอะไรทำไมตัวเองไม่ทำได้สองบทก่อนเดี๋ยวแม่ด่าคอยดูนะ
อย่าเพิ่งเดี๋ยวด่าที่หลัง แหมได้ไฟตั้งแต่ภาคแรกเลยเว้ย ได้เหล็กด้วยโชคดี อู้เจอเหล็กอีกแล้วโอ้โหโชคดีชิบหาย โอ้ยผมไม่เคยเห็นคนโชคดีขนาดนี้นะฮะ ไบโอมไหนนะที่มีทองหาง่ายที่มันเป็นสีแปลกประหลาดมากหายากด้วยไบโอมนั้นนะฮะ เดี๋ยวถ้าญาติมาก็แบบโอ้โหเล่นหลายคนนะฮะ ญาติก็มี2 คนนะฮะ นะก็จะเล่นอยู่นะแต่ว่าเล่นไม่บ่อยหรอกนะฮะ แต่ว่าแบบเล่นหลายคนดี
ทำไมรถคันนี้ต้องขี่กัน
มันดีใช่ไหมล่ะฮะ
ไม่ดีครับ
มันดีตรงแบบ แบ่งอะไรนะ แบ่งอะไรวะแบ่งหน้าที่กันได้นะก็ถ้าเล่นคนเดียวก็แบ่งไม่ได้นะ ยุ่งยาก ข้างนี้เราต้องอยู่ในถ้ำก่อนนะปลอดภัยกว่า อู้เจอเหล็กตรงนี้ด้วย
แค่ ชอบแรกอะ
ผมว่าผมเจอเหล็กข้างบนนะใช่ไหมหรือตาฝาดไว้
ใจเย็นๆสิ
ช่วยโพสต์บอกด้วยนะว่า ผมตาฝาดไปเมื่อกี้หรือว่าอะไร นะคะผมจะรอโพสต์นะฮะว่าบอกว่ามันจะมีไหมข้างบน
รอเม้นสนอก
ใช่ครับรอยมิ้น <laughs> ตลกว่ะ ชึบชึบ ว้ามีจริงด้วย ไม่ต้องรอมิ้นยากก็ขุดแม่งเลย ผมก็ไม่ค่อยพูดคำหยาบเท่าไหร่นะแต่ว่าขอพูดสักนิดนึงก็ได้นะฮะ เพราะว่ามันแบบ ผมพยายามพูดนะไม่แบบ อ้าวโอเคครับก็ขอแค่นี้แหละฮะ บ๊ายบาย